ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร
เป็น
อ้าว สาวหยังเกาะ ชื่อเพิ่นหยัง
นี่สาวเป้ สาวทองผู้เอ๋ย
อ๋อ เอื้อยกับน้องเลยบ่นี่ เอ้า คืองามทุกคนเลย เอาซื้อลูกชิ้นห้าคนเด้อ มาห้าคน เอาพออยู่บ่ บ่พอ ว้าย นี่แหละ อันนี้ใหญ่ๆ นี่ เอาใหญ่ๆ นี่ ห้าไม้ เออ เอาใหญ่ๆ นี่ห้าไม้ แยกน้ำก็ได้ แยกบ่
แยกไว้ก่อนเลย แยกคนละจุ่ม
เออ จุ่มโลดก็ได้ อ่ะ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคน ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆ มาอยู่ที่บ้านยูทูบเบอร์ บ่าวเตียงของบ่าวเตียงบ่ ช่องหยังเกาะ จานเตียง ช่องจานเตียงครับ ยูทูบเบอร์สายเล่าเรื่องประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ก็มาเยี่ยมบ้าน แล้วก็มียูทูบเบอร์น้องๆ สาวๆ สวยๆ สบายดีครับ สบายดี นี่ครับ ยูทูบเบอร์เพิ่นจานเตียง ช่องจานเตียงครับ เป็นยูทูบเบอร์สายเล่าเรื่องเล่านิทานประเพณีวัฒนธรรม เอาฝากติดตามช่องนำแหน่เด้อครับ ตุ๊กตุ๊ก family ครับผม ครับ มาเยี่ยมน้ำแล้วครับผม นี่ก็มียูทูบเบอร์น้องๆ สาวสวย
ๆ สบายดี
สบายดีครับ ช่องหยังก็ครับ
เป่งสาวผู้ไทย
เปียงสาวผู้ไทย
เป่งสาวผู้ไทยบ่
สาวผู้ไทยเมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับ งามครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องๆ กะซื้อน้ำซื้อหยังมากินนำกัน หลังจากเสร็จจากงานบุญหดสงบุญบั้งไฟแล้ว พี่สาวชื่อหยังก่อนนี่ ฮะ
สาวทอ
ชื่อสาวทอ ทอ อ๋อ สาวผู้ไทย โอ้ งาม
เอิ้นอีท่อ อีท่อ นั่นน่ะลูกกก
อ๋อ ลูกกกเนาะ เปียงสาวผู้ไทยเพิ่นก็เฮ็ดยูทูบเบอร์
หมอนุรุลาม
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
คือน้องชายลาเอิ้นบ่หำ
สาวผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆ เนาะ สาวผู้ไทยแท้ๆ เมืองอัสสะพร แสดงว่าเขตนี้ผู้ไทยหมดเด้ซั่นนี่เนาะ เข้ามานี่มีแต่ผู้ไทยหมดเลย
นี่นะเขตสาวผู้ไทยทั้งหมด
โอ้ยเนาะ ผู้ใดอยากมาเบิ่งสาวผู้ไทยสวยๆน่ารักก็มาเบิ่งอยู่เมืองอัสสะพรนี่เด้อครับ
โอ้หน่วยยือนี่มะม่วง
อืม
ลองเบิ่งครับ
นี่เคยเห็นหน่วยยือ
แจ วก็แซ่บเด้แจว
อ่าเหนียว
เอาไปฝากผู้ใดดิยกโป้ทุกคนเลยการันตีมาแล้ว
น้ำตา
ตอนนี้
นี่นะ
สาวเปียงก็
เห็นไหม
สาวเปียงเนาะ
ปิง
เปียง เอาออกภาษาผู้ไทยบ่ถือ <laughs> เปียง
ซื้อเฮาเห็นซื้อกันนิกา
อืม
ซื้อลิ้นอันนี้นะเอิ้นเป้ง
นี่เป็นแม่บ่นี่
โดยเป็นแม่
โอ้ยงามทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ เลยบ่ทันได้พาแม่กลับบ้านเลยมากินเดี๋ยวนี้ก่อน
ที่เลือดผม
<laughs> ยังเรียนหนังสืออยู่บ่นี่
แม่ยังเห็น
อยู่ม.ใด
ม.5
โอ้ม.5
กินลูกชิ้นใหญ่
อืม
ใหญ่บ่หั่นเลย
ผู้นี้เรียนอยู่บ่นี่
คือกันเรียนม.5 คือกัน
ม. ใด
ม.5 คือกัน
เอ้าคือได้เรียนชั้นเดียวกันเอื้อยกับน้อง
เข้าเรียนพร้อมกัน
เขาเรียนพร้อมกันเออดีเนาะ <laughs> ลอกการบ้านกันได้
ตลอด
<laughs> ลอกการบ้านกันได้เรียนอยู่ชั้นเดียวกันบ่แม่นสอนกันเด้อ
ลอกการบ้านตลอด
แสดงว่าห่างกันปีเดียวที่ฉันเกิดห่างกันบ่
แม่น
โอ้
จริง
ดีประหยัดหนังสือบ่ต้องไปซื้อหลายเนาะครับเนาะ วางแผนมีลูกสาวจักคนดิ
ผู้สาวสองคนนี่แหละ
ลูกชายดิ
ผู้ชายผู้เดียว
โอ้ผู้น้อย
ผู้น้อย
โอ้
ผู้น้อยผู้ชาย
แม่ก็งามบ่
แม่ก็ยังงามๆอยู่
งามที่โสดบ่แม่น่ะ
ลูกสาวแห่งงาม
<laughs> แม่ยังโสดบ่
โอ้ยเป็นลูกสาวสามบาดนี้มันจะโสดได้จังใด
ผู้สามแล้วบ่ หล่อบ่
ลอกเลยปอกโลดปอกโลด ปอกกินน้ำกันโอ้ยกำลังเหลืองๆงามๆเลย อยากให้ซิมแจวอีหลีนี่ เอาไปฝากไผนี่ยกโป้ทุกคนเลย เป็นได
ครับ
นาน ยกโป้ทุกคนก็ยังว่า
ยกโพแถมคอย
แถมคอย
<laughs>
เดี๋ยวนี้ยกนิ้วกลาง <laughs> แถมนิ้วกลางให้เยอะๆ
เอาซบเปียงนะมาจำเบิ่งกันนะ จะคือกันกับเอื้อยบ่ ยกโป้ทุกคนเลยใช่ไหม เสียดายแต่มันสุกก่อน
แม่มงกับว่า
แจ วร้านนี่ยอมรับอีหลีนะ ภูมิใจนำเสนออีหลี ปาด
เดี๋ยวนะเป้ฮัลโหล
เป็นได
แล้วมงมันมีก็
ผ่านบ่ ยังบ่ผ่านปานใดยังสงสัยอยู่
มองมันจะซุกนะเป้งวะมันมีกรอบ
อืม แจ่วซื้อแซ่บแล้วแจ่ว
ตัวอามาแต่ว่านี่เด้อ
แจ่วแซ่บบ่
เป็นว่าแจ่วน่ะแซ่บอยู่แต่มะม่วงมันจะสุกแล้ว
เนี่ย มาเดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาไอ้แบบแกนๆมาให้เลย
ซื้ออันเดียวเลย
นี่ก็เรียนหนังสือนำกันอยู่บ่นี่
จบแล้ว
อ๋อ
ล้นล้น ล้นเลย
โอ้ลูกแม่เดียวงามคือกันเบิดเนาะ คือแม่เบิดเลย
อืม งานเมาแล้ว งานเจริญเอิ้นแท้แต่ อ๋อ มาตัว เสียงเฮ็ดหยัง
เออ
โอ้เคยเห็นอยู่ช่องเปียงสาวผู้ไทย เฮาจำหน้าบ่ได้ มาเห็นตัวจริงให้งามกว่าเก่าเนาะ งามกว่าตัวจริงตัวในไอ้คลิปแหม เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาไอ้ นั่นมา
มักแห้งเพลงจำกินจำกิน
ส่วนนะ
แต่มงสุกเนาะมาเด้อ
มาเด้อครับ
ส้มมะม่วง
กินส้มมะม่วงกับสาวผู้ไทย
หากินส้มของนางครับงามขนาด
ของแซ่บเพิ่น
มาแบบรีบๆเลยฟ้าวๆเลย
ย่านบ่ทัน
จะลงไปเบิ่งบั้งไฟแน่พอ
ย่ำมาลงอันเบิ่งไฟ
เพื่อก็รีบ
ดีเด้เพิ่นพามานี่มันมีพื้นที่กว้างเนาะเสียงเงียบพร้อม
ๆบ่ยอมหนังนี่แต่
โอ้ยครับครับ ตามสบายเลย
อยู่แค่ดงแค่ป้า
เห็นเซาเปียงกินก็อิ่มแล้วล่ะ กินเป็นแต่แซ่บคัก สองคนนี่ ไผจะค่าดองแพงกว่ากันครับนี่ สาวผู้ไทยนี่เขาเจ้าค่าดองเท่าใดฮะ ถามแม่เพิ่นนี่
เท่าไหร่แม่
เท่าใดนอ ประมาณ เอาพูดนี่ดิ
จะเอาแถวเคยเสีย50 ล้านแถวกันเองนี่
50 ล้านกันเองบ่
กันเอง
มีข้ามน้ำอยู่บ่
มีหั่นแหละ
ถามแม่ สาวเปียง
ยำให้เขา
ให้เอาไก่กว่านั้นแล้วเนาะ
มีงัวมีหยังอยู่บ่
เป็นน้ำปกก่อน
หาผู้บ่าวเพิ่นอยากถามผู้บ่าวไทยเขาอยากฮู้
ไปกะเก้าหลายลูกกะไปช้างกะไปที่แล้ว
เออ50 ล้านเด้อครับค่าดองสาวผู้ไทย
ช้าง
<laughs> สำหรับไอ้คลิป กินส้มกับสาวผู้ไทยสาวเปียง กับพี่สาวเพิ่นสาวหยังก็เหรอ คือออกเสียงยากแต่เฮาน่ะออกเสียงบ่ได้
สาวท่อ
สาวทอก
สาวท่อสาวท่อสาวผู้ไทย
สาวทอกสาวผู้ไทย
สาวเป้งสาวผู้ไทย
สาวเปียงสาวผู้ไทยก็ ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะนำเสนอคลิปสาวผู้ไทยน่ารักน่ารักให้ชมเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
<laughs> น่ารักเนาะครับสาวผู้ไทยเนาะ